ไปวาดรูปสีน้ำกัน และรอบนี้อ้วนถอยกระดาษมาใหม่ค่ะ เป็นกระดาษ 300 แกรมนะคะ เรามาดูข้างในกันเลยค่ะ ข้างในก็จะเป็นแบบหยาบ ถอยพู่กันด้วย ต่อไปไปบีบสีกัน จังหวะบีบสีก็คือชอบสุดๆ บีบสีเสร็จไปร่างภาพกันต่อเลย พอร่างเสร็จเก็บรายละเอียดเราก็จะมาลงน้ำกัน ต่อด้วยการลงสี ใช้คุณสมบัติของน้ำเพื่อให้สีกระจายตัว และใช้พู่กันเกลี่ยๆเพื่อให้สี smooth ขึ้น ลงสีเข้มกลางอ่อนตามที่ต้องการ และเริ่มลงสีบริเวณพื้นที่อื่นๆค่ะ รูปนี้จะเป็นสาวน้อย ใส่หมวกต้อนรับซัมเมอร์นะ รูปใกล้เสร็จแล้วก็เริ่มเก็บรายละเอียด ทั้งหมวกและก็ผม สีแดงชอบสุดๆ ทำเป็นผูกโบตรงคาง เติมต้นหญ้า เทคนิคนี้คล้ายๆกับการวาดเซรามิกของอ้วน ตกแต่งเก็บรายละเอียดก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ มาดูผลงานกันนะคะ ว่าจะน่ารักขนาดไหน ปิ้ง พอเราจัดแสงถ่ายรูปออกมาก็น่ารักประมาณนี้ค่ะ กระดาษสีพู่กันจิ้มที่ตะกร้าได้เลยค่ะ